อ่ะสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปทาง ช่างแก้วนะครับวันนี้สวัสดีครับเออนี่ครับฝีมือแกครับนี่ ทำคนเดียวครับสามวันครับนี่ <laughs> ไม่ได้โม้ครับ สุดยอดครับ ดูอะ งานสวยๆครับ วันนี้ช่างมา สี่คนนะครับ ช่างก็ โมดิฟายกันเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู กระบะนะครับ ดูงานของเขาครับ งานแบบ เนียนมากครับงานดู สวยงามเลยทีเดียว หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว สี่มิลทั้งหมดนะครับนี่เหล็กเสา เสาสี่ พื้นก็สี่มิลครับนี่ดูความหนา พื้นหนามากครับเหล็กเต็มนะครับเหล็กใช้เหล็กเต็ม ดู ใช้เป็นเหล็กเต็มทั้งหมดเลย หนามากครับ สุดจัดพี่น้อง ดูแผลเชื่อมเขาเสาหลังครับนี่ เสาหลังโอ้ งานนี้อลังการ งานสร้างครับ สุดจัดครับดู อารมณ์อะไรก็ยัง พอมีครับยังพอเหลือ พอใช้กันเหลือเยอะแยะครับ สำหรับบู ใช้ใหญ่ครับนี่ ดู ฝาลงฝาท้ายครับ ก็เริ่มเป็นทรงแล้วครับเริ่มเป็นทรง สวยงามพระรามแปด ก็ถือว่าเขาทำได้สวยมาก เดี๋ยวผมจะเปิดดูก่อน พื้นดูอ่ะ เอฟ ซี พื้นหนามากครับสี่มิลน่ะ เอฟ ซี เอ้ย ใช้กันแบบยาวๆเลยครับไม่ต้อง ต้องห่วงครับไม่ต้องกังวลครับ จัดกันแบบยาวๆไปเลย ดูงานเขา งานเชื่อม เยี่ยมมากครับ ฝาข้างสองเก้าสามห้าครับ แก้วปากนกแก้วนี่ผมเอาเป็นแบบนอนนะครับไม่เอาแบบตั้งครับเพราะว่า เอ่อสาเหตุที่ผมเอาแบบนอนก็คือแบบตั้งอ่ะมันต้องทำ slope หักตรงนี้อีกแล้วก็มัน มันต่อเยอะครับต่อเยอะแล้วก็ทำให้ไม่แข็งแรงครับแต่ถ้าแบบนี้นี่ แข็งแรงครับชัวร์ๆสบาย โป๊ะโป๊ะเลยแหละแบบนี้นี่สุดยอดครับ สุดจัดประหลาดบอกนะ งานเนียนๆเลยครับแต่ยังเชื่อมไม่เสร็จนะครับนี่ก็เป็นงานขึ้นประกอบไปครับจับประกอบไป เดี๋ยว เราจะ ทำการ ไล่เก็บอีกนะครับ ไล่เชื่อมไล่อะไรอีกหนึ่งวันครับช่างแก้วบอกหนึ่งวันเสร็จเลย สวยงามครับ สุดจัดจริงๆอู้มันสวยจริงๆครับ พี่น้อง ดู ตอนนี้ก็เหลือแต่ฝาข้างครับกำลังสั่งมาอยู่สั่งมาอยู่นะครับนะ งานฝาข้างก็ กำลังสั่งมาอยู่ เดี๋ยวผมพาดู ด้านล่างบ้าง นี่ครับส่วนนี้ก็จะเป็นด้านล่างครับ เจาะจับยึดไว้หมดแล้วครับ ดูงานเขา งานแบบเนียนๆครับเดี๋ยวเราไล่เชื่อมอีกหนึ่งวันนะครับเหล็กเต็มทั้งหมดครับ โอ้ถือว่า สวยงามครับ เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวเราจะสอบถามช่างแก้วกัน อีกอีกประมาณกี่วันเสร็จครับกระบะลูกนี้นี่ อาทิตย์หนึ่งเสร็จไหม
เสร็จครับ
เสร็จครับเนี่ยช่างแก้วการันตีครับเสร็จครับ
ตีเสร็จ ตอนนี้รอพับ
<laughs> อ๋อรอฝาข้างไง
ข้าง
อ๋อ นี่พวกฝาตรงฝาท้ายแล้วก็ยึด
จบจบหมดแล้ว
จบมาแล้วเหลือไรเชื่อมเนาะเดี๋ยวแล้วแล้วพวกนี้เนี่ยเราต้องเชื่อมเต็มไหมช่าง เนี่ยพวกไอ้ พวกนี้พวกนี้นี่
เต็มครับเต็ม
อ๋อต้องไล่อีกใช่ไหม
ไล่ครับเพราะว่าผมประกอบไว้เฉย
อ๋อ ไอ้ตรงนี้เชื่อมไหม
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> ได้อะเชื่อมผมก็เชื่อมไม่ได้ครับ
เออ
<laughs> ผมจัดให้ได้หมดอะ
เออ
ชอบแบบไหนเอาอันนี้
เนี่ยพวกอย่างนี้น่ะเราต้องไล่ไหม
อ๋อเดี๋ยวเชื่อมเป็นช่วงเดี๋ยวมันจะจะบิด
อ๋อ มันจะบิดใช่ไหม
บิดแล้วมันจะนี่ จริงๆตรงนี้มันมีเขาเขาลูดกาวอยู่แล้วกันน้ำ
อ๋อกันน้ำเข้าเนาะ
เออ
เราก็ยึด
เชื่อมไปช่วงๆเอา
ยึดกันเป็นช่วงเนาะ เดี๋ยวเราใช้เหล็กหนาเนาะ
ครับผม
เนี่ยตรงนี้เป็นเหล็กหนาไง
เหล็กหนา
ว่าเจอบางที่มา สองมิลครับสองมิล
อันนี้หกมิล
อืมมีปัญหาครับใช่แล้วแล้วไอ้ตรงตรงแผ่นนี้ตัวนี้น่ะ
เหล็กแผ่น ตรงข้างในเชื่อมเดี๋ยวเชื่อมยาวเต็ม
ก็ อ๋อเชื่อมเต็มนะ
เต็มครับผม
มันแล้วใช้กี่มิลข้างใน
ฮะ
ไอ้แผ่นตรงแผ่นแผ่นนี้ข้างในอ่ะ
แผ่นนี้เหรอ
เออ
อ๋ออันนั้นหกมิล
หกมิลเหมือนกันปิดใช่ไหม
ครับผมแผ่นปิดนะหกมิล
อ๋อแล้วก็เชื่อมเหมือนกัน
ครับผมเชื่อมเต็ม
อ๋อ ว่าเพื่อความแข็งแรงเนาะว่าผมเจอ
ครับผม
แบบไอเนี้ยไม่ถึงปีอ่ะแผ่นนั้นอ่ะหลุด
อ๋อ
ว่ามันบางไงเวลามันตีฝาท้ายอ่ะ
บาง น่าจะเป็นตัวนี้มั้งปกติก็จะใช้ตัวนี้
ใช่ ใช่อันนี้ปิดเลยนั่นแหละ
กาวเลย ครับผม
ทีนี้เวลาตีปุ๊บมันยุบมันยุบยุบปุ๊บตรงเชื่อมขาดโอ้
ครับ ครับผม
ปัญหาเยอะครับ ก็เลยสอบถามไปทางนี่ครับช่างผู้ชำนาญการครับนี่ ประกอบคนเดียวครับทำได้ไงครับนี่คนเดียว กี่วันสี่วันนะช่างเนาะ
ครับผมห้าวันนี้ครับ
ห้าวันนี้ครับนี่ดูอะทำคนเดียวครับไม่ได้โม้ครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นไปหลอกเลย
นี่ นี่เป็นญาติสำลัก
เออ นี่ครับแกทำคนเดียวของแกนะครับก็แก๊กก็แก๊ก ไม่ได้สนใจโลกภายนอกครับ
ครับผมอยู่แต่ภายในอย่างเดียว
เออ นี่ ตอนนี้ก็กำลังประกอบ ขาจับไฟท้ายครับ นี่ เนี่ยผมยอมใจตรงที่เออแกทำ ทำคนเดียวเนี่ยพี่น้อง ทำคนเดียวได้อะโอ้ สุดยอดครับ บอกเลยสุดยอดมาก ช่างแก้วการันตี ยาวตัดสั้นต่อครับนี่งานนี้ แกจะประกอบประกอบไว้แล้วก็เดี๋ยว เอ่อไล่เชื่อมอีกหนึ่งวันนะครับนะ ตรงตรงนี้เราทำไงเป็นแผ่นปิดอันนี้ป่ะ
ครับผม
ตรงนี้ใช่ไหม
ครับผมอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันจะมารับกับไอ้ขาไฟ
อ่าอ่าอ่า เหมือนเหมือนเหมือนมาจับขาไฟตรงนี้
ตามตาม ครับผม
ตามสูตรใช่ไหม
ตามสูตรเลยครับ
คันนั้นหรือเปล่าวะเออนั่นน่ะ
ใช่ครับ
นั่นน่ะ
ครับผม
อ๋อตรงนั้นเลยใช่ไหม
เชื่อม
สุดจัดเลย ก็โอ้สุดยอดครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับให้ เอฟ ซี ดูงานเนียนๆครับนี่ เดี๋ยวเขาจะไล่เชื่อมกันทีละแผลนะครับ ไปตามขั้นตอนครับ เอฟ ซี ดูสุดจัดครับ เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมต้องลำลากับช่างแก้วก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ